สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linn Fairy Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Open Box ของ Ceccoli Oracle Card ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบตุ๊กตาเนาะ และ Oracle deck นี้ทาง deck ก็จะเป็นคล้ายๆของเล่นนะคะ เหมือน Toy Story เนาะ แต่ออกแนว dark dark หน่อย กล่องค่ะ เป็นกล่องกระดาษ เคลือบเงาแข็งแรงทนทานค่ะ ก็มีทั้งหมดแปลหนึ่ง สาม หกภาษาด้วยกันนะคะ ข้างในไพ่ก็จะมีทั้งหมด สามสิบสอง ใบค่ะ ผลิตโดยบริษัท Los Carabio นะคะ ลองมาดูข้างในกันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไง นี่ก็เป็นปกด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นปกด้านหน้า Artwork by Nicolette Nicoletta Ceccoli นะคะ Instruction by Lunia Weatherstone จัดทำขึ้นเมื่อปี สองพันสิบหก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาษาทั้งหมด หก ภาษาข้างใน booklet นี้ แล้วก็แต่ละภาษาก็จะมีตัวเลขประจำไพ่ ชื่อประจำไพ่และคำบรรยายอย่างสั้นๆค่ะ และการตีความหมายเนาะ ซึ่งก็น่าสนใจมากเลย ทางภาษาอังกฤษก็จะมี extra ขึ้นมาหน่อยก็คือจะมี light และ dark ก็อาจจะหมายความว่าไพ่หนึ่งใบจะตีได้สองความหมายได้ความหมายทางสว่างและความหมายทางแง่ลบนะคะ ทาง dark อันนี้ก็ที่มาที่ไปเนาะว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการสร้าง Oracle สำหรับนี้ ปกเป็นปกพลาสติกบางค่ะ สวยงามเคลือบเงาเนาะ ข้างในเป็นกระดาษก๊อปปี้กระดาษโปสเตอร์ค่ะ ก๊อปปี้ คุณภาพดีค่ะ ก็จะมีเชือกริบบิ้นเนาะให้เราดึง เอาไพ่ขึ้นมา สวยงามมากเลย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของหน้าตาหลังไพ่นะคะ ว่าเป็นยังไง เหมือนเชือกในของเล่นเด็กเลยเนาะ ส่วนความหนาของไพ่ปานปานกลางค่ะ ไม่หนามากและบางมากเคลือบเงาค่ะ ขนาดเป็นขนาดของไพ่ Oracle ตามปกตินะคะ เรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าแต่ละใบจะหน้าตายังไง ใบที่หนึ่งค่ะ สายตาของตุ๊กตาเนี่ยก็จะมีความเป็นชีวิตชีวามากขึ้น แล้วก็จะไม่ดูสดใสแต่ก็ไม่ดูโศกเศร้าซะทีเดียวนะคะ ก็อาจจะตีความหมายในด้านมืดและด้านสว่างเนาะ ก็คือแง่บวกแง่ลบ ตามคำแนะนำของไกด์บุ๊กเมื่อกี้นะคะ ใบที่สอง เนื่องจากคำบรรยายใต้ภาพก็ไม่มีคำอธิบายไพ่ก็จะไม่มี แสดงว่าเวลาเราจะทำงานกับไพ่สำรับนี้จำเป็นจะต้องรู้จักไพ่แต่ละใบเป็นอย่างดีก่อนนะคะ ไม่สามารถเปิดและใช้งานได้เลยเนาะใบที่สามค่ะ ก็ควีนเนาะในหมากรุก ใบที่สี่ผีเสื้อค่ะ ใบที่ห้า เขายิ้มนะ ตัวขนมปังขิงโดนกินก็จริง แล้วเขาก็ยิ้มแต่ก็พร้อมทั้งน้ำตาเนาะ ยินดีที่จะยอมให้โดนกินเนาะ อืม รายละเอียดของเขาน่าสนใจนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ อย่างเช่นของข้างๆประดับตกแต่งก็จะเป็นของเล่นขนมสมัยแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆขนมเม็ดเล็กๆหวานๆนะคะ คล้ายๆเบอร์รี่ ตัวนี้ก็จะเป็นคุกกี้ ทำเป็นดอกไม้เนาะ ใบที่หกค่ะ กอดปลา ใบที่เจ็ดค่ะ แล้วก็มันจะมีการ์ตูนอยู่เรื่องนึงค่ะ ที่เป็นตัวไข่ตัวนี้เนาะ อืม ไม่เคยดูเหมือนกัน แต่เคยเจอโผล่มาบ้างบางครั้งในแคสเปอร์เนาะอืม แต่ก็ดีนะคะ ตรงที่ว่า รายละเอียดของไพ่ก็จะมีความงดงามและเส้นบางๆอยู่ค่ะ เพื่อที่จะตัวละครหลักออกมาชัดเจน ใบที่แปดค่ะ อันนี้จะดูเศร้าๆหน่อยเนาะ เนี่ยคันเบ็ดนะคะ เส้นก็จะบางบาง เส้นเอ็นของมัน <coughs> รายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆก็ มี พอสมควรนะคะ ในแต่ละภาพ อันนี้น่ารักมากเลย คือทุกภาพอะค่ะ ตุ๊กตาจะไม่ยิ้มแต่ไม่เสียใจ ก็ทำหน้าปกติ ก็ทำกิจกรรมของเขาไปอะค่ะ อย่างตอนนี้ยงชิงช้าก็ ไม่ได้แสดงความรู้สึกดีใจ แต่ก็ไม่ได้เสียใจนะคะ ไปที่สิบ นี่เลย ตกใจนิดหน่อย ตื่นมาเจอถอยทากยักษ์ <coughs> ใบที่สิบเอ็ด เป็นเขาวงกตเนาะ น่าจะคล้ายๆเรื่องลาพันเซลอะค่ะ เป็นเจ้าหญิงด้านบนมีแมงวัน เหมือน ไวรัส เต่าทอง เจ้าชายที่กำลังจะขึ้นไปหาเจ้าหญิงก็ต้องสู้กับซาลามันเดอร์ก่อน แม้กระทั่งเลโก้ก็มีแขนขาเนาะ ดูสิคะ สามเหลี่ยมนี้ก็ มีเป่าแต่ ตามมิติไป ใบที่สิบสอง เด็กผู้หญิงเนาะ เปิดประตูมาเจอหนวดปลาหมึก ช็อกหน่อยๆ หน้าตานางก็ ไม่ได้เซอร์ไพรส์มากนะคะ เหมือนรู้จักกันดี แล้วก็ เหมือนตั้งคำถามในหัวใจเนาะ มาทำไมเนี่ย หรือว่าตัวอะไรเนี่ย ใบที่สิบสามค่ะ เด็กผู้หญิงที่มีมงกุฎแสดงว่าอาจจะเป็นเจ้าหญิง แล้วก็อยู่ใน ปราสาทที่ทำจากขนมเนาะ มีคุกกี้ มีมัชเมลโล่ มีไอติม มีโลลิปป๊อป น่ารักมากเลยค่ะ ใบที่สิบสี่ เอ่อ ภาพนี้เด็กผู้หญิงบีบน้ำนมออกจากตัวเองให้กระต่ายดื่มเนาะ อืม อันนี้ค่ะ พวกของประดับก็จะเป็นพวกลูกชิ้นลูกอมเนาะ ลูกกวาด ทั้งนั้นเลย ใบที่สิบห้านะคะ ก็จะเป็นเจ้าหญิงดอกไม้ ที่ มีผีเสื้อแล้วก็ผึ้ง ปลายปราสาทจะเป็นดอกไม้ทุกดอกเลย จะเป็นดอกแตกต่างกันไป ดอกกุหลาบ ดอกบัว เยอะแยะไปหมดเลยเนาะ เนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วใส่มงกุฎก็เป็นเจ้าหญิงแน่ๆ ไม่งั้นก็เป็นราชินี สวยงาม สิบหก นี่เหมือนอลิสในวันเดอร์แลนด์เลยเนาะ ก็จะขี่กระต่าย ผู้หญิงใส่ผ้ากันเปื้อน ออกแนวมีความกล้านะ สายตาของเขาก็จะดุดันหน่อย ใบที่สิบเจ็ด เด็กผู้หญิงเนาะ ฟังกระต่ายเล่านิทาน นั่งอยู่ในพื้นเปลือยๆอย่างนี้ไม่ได้นั่งบนพรมก็แสดงว่าอาจจะ นั่งในครัวหรือว่านั่งในห้องส่วนตัวที่ไม่มีใครมารบกวนเนาะ ฝาผนังก็จะเป็นวอลเปเปอร์ภาพจางๆสวยงามมากเลย ไพ่ใบที่สิบแปด อืม เจ้าหญิงค่ะ เปิดกระโปรง มีขาปลาหมึกเนาะ เจ้าชายตกใจก็วิ่งหนี ถ้าส่วนตัวจะให้ตีความหมายไพ่ใบนี้ยังโดยที่ยังไม่ได้อ่าน ไกด์บุ๊กอาจจะแปลได้ว่า เอิ่ม ถ้าเปิดเผยตัวตนจริงๆออกมา คนอีกฝั่งหนึ่งอาจจะรับเราไม่ได้เนาะ ไม่งั้นก็ทำอะไรที่ <coughs> ควบคุมอำนาจได้อะไรอย่างนั้นนะคะ ใบที่สิบเก้า คล้ายๆใบที่เมื่อกี้ที่เจ้าชายเขาต่อสู้นะเพื่อมาหาเจ้าหญิง อันนี้ก็คล้ายๆกัน แต่จะเป็นเส้นทางที่ไม่ปะติดปะต่อกัน อุปสรรคไม่เยอะ มีบ้าง แต่ว่า เส้นทางที่จะไปเนี่ยมันกลับไม่ครบ มีมาไม่ครบ เมื่อกี้ทางสั้นสั้นชัน แต่ทางมันครบนี่ทางไม่ครบ ไพ่ใบที่ยี่สิบ ไอ้ตัวเล็กจิ๋ว นึกถึงทัมเบลีน่าเนาะ เจ้าหญิงนิ้วโป้ง นี่ก็จะขนาดเล็กเหมือนกัน ลูกเต่านี่ใหญ่ครึ่งขาเธอเลยเนาะ ลูกกวาดก็ ใหญ่เท่าครึ่งขาเธอเลย กระต่ายก็ตัวใหญ่กว่าเนาะ มานั่งดูนะ จับตามองเนาะ ว่าเด็กตัวเล็กๆคนนี้ก็ทำอะไรอยู่ ใบที่ยี่สิบเอ็ด สองกายหัวใจเดียว เพลงปานธนพร ฝาแฝดเนาะ อืม เหมือนต้องเข้าใจกันและกันนะคะ โอเค ใบที่ยี่สิบสอง ผู้หญิงคนนี้เขาเอาผลไม้ วางบนกระโปรงตัวเอง แล้วก็ถือกระโปรงตัวเองมาแบ่งให้กวางตัวนี้ มันก็ ถึงของการเสียสละและการแบ่งปันเนาะ เชื่อได้ว่าผู้หญิงคนนี้ก็ค่อยๆปล่อยกระโปรงออกมาให้กวางตัวนี้จนหมดอะค่ะ คงไม่มีไม่ได้เก็บไว้บ้างเนาะ จุบชุบจุบ ไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า ใบที่ยี่สิบสามค่ะ ผึ้งพาบิน ผึ้งน่ากลัวมาก ถ้าผึ้งแบบนี้มาหาลินคนหนึ่งค่ะจะไม่ขอบินด้วย น่ากลัวมาก ใบที่ยี่สิบสี่ เด็กตัวเล็กอีกแล้ว คราวนี้เจอหมีตัวใหญ่ พุ่งเข้ามาหาในห้อง และเด็กซ่อนแสดงว่าเจ้าหมีตัวนี้ไม่ได้หวังดีแน่เลย เพราะเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ได้หัวเราะคิกคัก ก็ไม่ได้เล่นซ่อนแอบเนาะ แต่อาจจะเป็นไปได้ถ้าตีความหมายดีอาจจะเล่นซ่อนแอบก็ได้เนาะ สนุกกันเล่นกัน แต่ในทางที่ไม่ดีไอหมีตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวร้าย ไพ่ใบที่ยี่สิบห้าค่ะ ก็ ผีเสื้อเนาะ อืม มาหาผู้หญิง มาปลุกให้ตื่น มีเชอร์รี่วางอยู่ข้างๆ ไม่รู้ว่าผีเสื้อเขามาเอาเชอร์รี่หรือว่าเขามาหาผู้หญิงเนาะ ชอบลายตรงนี่เลยค่ะ ตรงโซฟาที่เธอนอนเนาะ สวยงามมากเลย ยี่สิบหกค่ะ นี่ค่ะลูกกวาด โค้งเป็นลายเลย น้ำตาลนะคะ ที่ที่ถูกทาสีสลับสีขาวแดง แล้วก็ยืดให้เป็นเส้นยาวอะค่ะ ถ้าไม่ได้ทำเป็นวงเป็นลอลลี่ป๊อปแบบนี้ก็จะหน้าตาอย่างนี้ค่ะ เป็นผู้หญิงขี่ กวางคอยาว ยีราฟหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใส่ชุดหน้าหนาวเนาะ อืม มีที่ปิดหูด้วย ผ่านป่าแห่งลูกกวาดเนาะ ไพ่ใบที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ จากหน้าปกเลย ผู้หญิงคนนี้เขาเลือดออกจากอก แล้วมีเค้กตัวนี้อยู่ที่มือ ไม่อยากจะตีความหมายว่า ตัดหน้าอกตัวเองมาหรอ หรือว่าสิ่งที่เปื้อนที่มือมันก็แค่แยมสตรอเบอรี่ที่ตกแต่ง ให้กับ เค้กนี้ ไพ่ที่ยี่สิบแปดค่ะ เออเด็กผู้หญิงคนนี้เด็ดตาของไอศครีมคนนี้มากินละ เรียบร้อย ไอศครีมคนก็ยังยิ้มเนอะดีใจ แม้กระทั่งแบบว่าโดนเหยียบซะขนาดนี้ละ ไอติมนี่ข้างหลังนี่ก็โดนเจี๊ยไปแล้วตรงหัว ยังทำท่าเซอร์ไพรส์เนอะอืม นี่ค่ะลูกกวาด แล้วก็ ลูกอมอยู่ข้างๆ ไพ่ใบที่ยี่สิบเก้าค่ะ ทหารตนเล็กจะเอาดาบไปสู้อะไรกับใต้กระโปรงผู้หญิงเนาะ อืมเหมือนเพิ่งเข้ามาจากทางประตูนี่อะค่ะ ทางด้านหลัง เข้ามาทางประตูทางด้านหลังแล้วก็เข้ามาบุกถึงตรงนี้ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าผู้หญิงเขาเข้ามาจากประตูมาหาทหาร เป็นไปได้ว่าผู้หญิงอะค่ะเข้ามาหาทหารมากกว่า เพราะว่าของในนี้ไซส์พอดีทหารหมดเลย และประตูนั้นก็เล็กมากด้วย อืม ไพ่ใบที่สามสิบค่ะ นี่หมีไม่ได้ยินยอมละ เหมือน ไอศครีมเมื่อกี้มีร้องไห้ พ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงเนาะ เด็กคนนี้ ผมบลอนด์ใส่ชุดสีชมพูเหมือนบาร์บี้เลย แต่ถือมีดอย่างนี้ก็น่ากลัวนะคะ ใบที่สามสิบเอ็ดค่ะ พยาบาลผู้หญิงช่วยกระต่าย จะฉีดยา อืม กระต่ายน้ำตาร่วงอ่ะ อืม วอลเปเปอร์ข้างหลังนะคะ เป็นลายดอกไม้เนาะ สวยๆ จางๆ ส่วนเตียงของกระต่ายตัวนี้เหมือนกระต่ายตัวนี้ยังเป็นเบบี้กระต่ายอยู่เลยเนาะ ก็เลยมาฉีดยารักษา มีตรงด้านล่างเนี่ยค่ะ แสดงว่าเตียงนี้ยังโยกได้ก็เป็นเบบี้กระต่ายอยู่ เป็นเปลของเขา ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ผู้หญิงเป็นแมงกะพรุนเนาะ ช่วยเจ้าชายที่จมน้ำ แมงกะพรุนตัวอื่นก็ เป็นแมงกะพรุนปกตินะคะ แต่ว่าคนนี้ก็ ครึ่งแมงกะพรุนครึ่งคน เหมือนแอเรียลเนาะ แต่นี้ก็จะแบบเป็นแมงกะพรุน ส่งนั้นไป และทั้งหมดนี้ก็เป็นหน้าไพ่ของ Oracle สำหรับ Ceccoli ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สามารถกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ